อะไร
สวัสดีครับกับผมอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ Minecraft PE นะฮะ
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยว เข้าเซิร์ฟก่อนนะ
แบบว่าเซิร์ฟนี้อ้าวทำไมมันเปิดไม่ได้วะ
เอาจะ อ้าว
ออกแล้วเข้าใหม่
เดี๋ยวขอโทษทีฮะเกิดปัญหาทางเทคนิค
เทคนิคนิดนึงนะคะ นิดนึงนิดนึงนะคะ
โอเคครับ โอเคก็อยู่กับผมนะฮะคือบ้านตรงนี้เพิ่งสร้างนะฮะ ไม่กี่วันประมาณอาทิตย์กว่าๆผมก็ได้สร้างไป เดี๋ยว PE นี้ผมก็ ไอ้นี่นะฮะ
เดี๋ยวอีกไม่นานมิวซ่าจะมาเล่นด้วยนะ
ก็คือตอนนี้
แต่ว่าต้องไปหาที่อัดคลิปในจอก่อนนะฮะ
โอเคครับ
อันนี้ก็อัดของคุณปอนอย่างเดียวนะฮะ
เดี๋ยวผมขอเปิดมันมอดก่อนนะ
มอดอะไรล่ะเปิดมอด
โอเค
<laughs> เปิดมอด
เดี๋ยวขึ้นไปดู คือตอนนี้เสียวดากมากเลยฮะเสียว creeper ระเบิดตุ้มทีเดียวแล้วผมเด่นเลยฮะไม่มีชุดเกราะด้วย โอเค
เหล็กก็มี diamond ไม่มีเหล็กอะสามารถไปทำชุดเกราะได้แต่เขาขี้เกียจทำนะฮะ
เนี่ยก็เป็นหิมะ
เขาไม่ค่อยอยากทำชุดเกราะหรอกฮะเพราะว่าเขาชอบบัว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 
โอเค ครับ บลูมองเห็นไหมมิว
ดูนะฮะในตัวเขามีอะไรฮะโอ้โหนะฮะ แป๊บนึง
เดี๋ยวพีนี้เราก็จะไปตัดไม้กันก่อนดีกว่าครับ
แล้วก็จะไปฆ่า monster ด้วยนะฮะเอาดาบไปด้วยนะฮะเดี๋ยว creeper มา ตุ้มหลังนะฮะ
โอเค
ภาพตอนนี้อาจจะขัดนิดนึงเพราะว่าคนถือกล้องมือสั่นแล้วนะ
มือมันสั่นยิกยิก
นะเดี๋ยว
ไม่รู้มันเป็นอะไรอย่างหนึ่งสอง
อันนี้เห็นแบบชัดเลยชัดแจ๋ว
โอเคครับคุณทำบ้าบอคอติ
ตอนนี้จะชื่อว่าคุณปอนฉายเดี่ยวนะฮะเป็นตอนเอาชีวิตรอดตอนที่1นะฮะ ตอนแรกเลยนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ก่อนนะครับ
นะ 0.10.4 นะฮะใครจะมาก็มาบ้านคุณปอนแต่รหัส Wi-Fi ใส่เองไม่รู้ พี่ปอนคงไม่ใส่ให้อะ
เจ็บ creeper มากเลยนะตอนนี้
พี่ปอนคงไม่ใส่ให้อะนะเพราะว่า ทางเทคนิคคือเดี๋ยวคนมาเล่น Wi-Fi เยอะจน พี่ปอนจะไม่มี Wi-Fi ใช้ใช่ไหม
แค่นี้ก็ได้ตายละ
สองคนก็จะตายแล้วครับผมก็ใช้ Wi-Fi เขาอะ เพราะว่าถ้าจอยกันต้องใช้ Wi-Fi เดียวกันนั่นเอง คนละ Wi-Fi กันอยู่ใกล้กันก็ไม่ได้นะ
เอ้ย ตัดไม้ก่อนนะ เรื่อยๆ
แป๊บนึงปรับกล้องก่อนโอเค ตอนนี้ประมาณ2 นาทีแล้วนะฮะ3 นาที
เออติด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 
ตรงแล้วฮะ
โอเค ตัดไม้ไปเรื่อยๆโอเค
จนกว่าจะมืดนะฮะแล้วก็ไปบู๊กับพวกซอมบี้ creeper แมงมุม Enderman นะฮะ
ตอนนี้เสียวเสียวหลังมากเลยอะแต่มืดแล้วฮะตอนนี้
บางทีคุณ POND เขาก็ขออภัยไปนอนบ้างนะฮะ เพราะว่าบางทีเขาสู้ไม่ไหว
ก็เพิ่งได้เอาการชีวิตรอดมาแป๊บเดียวเอง
ใช่ฮะแล้วก็ได้เหล็กมาแล้วนะฮะ จริงๆแล้วขอโทษด้วยที่ไม่ได้เล่นให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ ก็เพราะว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคนะ คือว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเลย กับเซิร์ฟนี้นะ ว่าพี่ปอนทำนะ คือมันได้มารู้จักนะแล้วพี่ปอนก็เล่นให้ผมดูจนผมต้องอัดคลิปนะฮะ
เดี๋ยวแล้วครับตอนนี้ อย่าทำเนี่ยอุ้ยแมงมุม
อาจจะโอ้โหแมงมุมกลัวเหรอ
อู้ว้าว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 
อะไรอะ
creeper ครับ creeper
creeper นะฮะ creeper คุณปอนเสียว
เออ
creeper มากนะฮะ แมงมุมมาแมงมุมมาแมงมุมโอ้โหมองไม่เห็นเลยไม่ชัดเลยโอเค
มาดิเออ
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
โอเค
โอเคชัดละชัดละ
ว้าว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 
พี่คลิป โอ้โหปักติดกันเลยเหรอ
เดี๋ยวขอพักแป๊บไปเอาอาหารแป๊บ
เสียงผมเองนะ อาหาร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 สเกลโอซอมบี้
นี่เสียงอู้ว้าวว้าวตกใจ
สเกลก็ว่าทำไมได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ๆนะฮะ ตากล้อง แบบปวดมือแล้ว แค่5 นาทีปวดมือ
ว้าย
อยู่หน้าบ้านกันเลยทีเดียว เหมือนกับมันจะเข้าบ้านเราเลยทีเดียวนะ อาจจะ
อุ้ย
สเกลไง จะเปิดประตูบ้านทิ้งไว้เดี๋ยว creeper เข้าไป